สวัสดีครับ คลิปนี้มาที่วัดไผ่โรงวัวมาเปิดคลิปที่ เขาเรียกอะไร แดนที่เป็นแดน เปรต แดนเปรต มาเปิดคลิปที่นี่ เพราะว่า ตรงนี้ก็จะ ข้ามสะพานมาเป็นสะพานแขวน สะพานแขวนข้ามน้ำมาข้ามน้ำมานี่ ก็มานี่ ก็มี พระองค์ใหญ่อยู่ตรงนี้ แล้วก็มี เปรตใหญ่ก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน ฮะ อันนี้ เนี่ยก็จะเป็น อาจารย์เปรต รูปร่างต่างๆก็แล้วแต่ นะเป็นคติธรรม เป็นคติธรรมมากกว่านะ คือ ไม่ได้ ไปมองเอาด้านแง่ศิลปะ อะไรทั้งนั้นแหละความสวยงามอะไรนั้นมันเป็นแง่ เป็นคติธรรม เป็นคติธรรมเป็นลักษณะของ คำสอน ให้คน ละชั่วกลัวบาปประมาณนั้นน่ะนี่คือเป้าหมายของเขาไม่ได้โชว์งานศิลป์ไม่ได้โชว์อะไร นะไม่ได้โชว์งานศิลป์ คือหัวใจตรงนี้มันไม่ได้โชว์งานศิลป์มัน โชว์คติธรรม เนี่ยก็ มีเยอะ เยอะ นี่ก็เน้น เป็นการสอนมากกว่าเป็นสอนแบบให้ภาพให้อะไร สอนด้วยภาพ สอนด้วยภาพ เป็นการสอนนั่นแหละเป็นสอนธรรมะแต่สอนธรรมะด้วยภาพ เพราะฉะนั้นเวลาเข้ามาตรงนี้คือเราจะไปหาความงามของศิลปะวิจิตรบรรจงไม่มีมันเป็นแง่ คติพจน์คติธรรมคำสอน คำสอนทางพุทธศาสนา ให้คนมี หิริโอตตัปปะ ละชั่วกลัวบาป เน้นคำสอน เป็นคติพจน์คติธรรมเป็นหลักการใหญ่ไม่ได้โชว์งานพุทธศิลป์ไม่ได้โชว์งานศิลป์ แต่เป็นการโชว์คำสอน โชว์ธรรมะเขาจะแยกเป็นแดนแดนใครแดนมัน ในแดนเปรตเนี่ยเขาจะแยกเป็นแดน แดนใครแดนมัน ก็จะมีพื้นที่กว้างขวาง วัดนี้พื้นที่กว้างขวางไม่สามารถเดินรอบเดินครบได้ นี่ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ก็จะมี ทางยืนเฝ้า เข้าก็จะเป็น เนี่ย นี่นะ เป็นสระน้ำ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นพระ องค์ใหญ่พระองค์ขาว เนี่ยนี่ก็จะเป็น นี่ เป็นเมืองนรกภูมิแดนเปรตแดนอสุรกาย อันนี้ก็เป็น พญายมทั้งหลาย ก็ยืนเฝ้า คือหลักการของวัดไผ่โรงวัวเขาจะแยกโซนแยกแดนกันเขาจะมีแดนนรกแดนสวรรค์ แดนมนุษย์แดนอบายภูมิเขาจะแยกแดนกัน เขาจะเน้น แบ่งจุดแบ่งโซนออกไปเห็นไกลๆนู่นก็จะเป็นเจดีย์พุทธคยาจำลองพุทธคยาจำลองก็จำลองมาจากอินเดีย เป็นงานศิลปะ ที่จำลองแบบอินเดีย หัวใจหลักๆก็จะอยู่ตรงนั้น เนี่ย เราก็จะไปในโซนสำคัญสำคัญเป็นหลัก ก็จะไม่ เดินทั่วทั้งหมดไม่ไหวเพราะว่าที่เขาใหญ่โตโอฬารมากสำหรับ วัดไผ่โรงวัวนะ ไม่มีใครเดินทั่ววัดไผ่โรงวัวได้ ไม่สามารถเพราะว่าที่เขาเยอะ ตรงในสระน้ำก็จะมีปลาปลาสวายตัวใหญ่ๆสวายตัวใหญ่ๆ เราจะเห็น ปลาสวายตัวใหญ่ๆ นี่เป็น ตอนนี้ก็จะข้ามแดน ไปอีกแดนนะ ทางไกลๆนั่นก็จะเห็นเป็นพระพุทธรูป เยอะแยะทางนู้น พระพุทธรูป นี่ปลาสวายตัวใหญ่ ใหญ่มาก เดี๋ยวไปแดนอื่นค่อย เปิดคลิปใหม่